สุดท้ายต้องเรียกไอ้ รถเก๋ๆ
เอ
ก๊อฟ
เออจอด
ก๊อฟได้ ก๊อฟมาถึงห้าแล้ว
ก็เก่ง
เดี๋ยวจานก็มาหรอกจานมา2 คืนแล้วรับพระมาเลยจาน
เขาว่างใช่ไหมเนี่ย
จานเหรอเออว่างว่างว่าง
ว่าง
ว่างงาน ว่างจัดมา2 คืนไปรับพระให้ด้วย
เอาให้หนักเลยใช้ให้หนักเลยนะ
เมื่อคืนไปรับพายผม แล้วผมกลับมา ก็ไม่กลัวไม่ทันเลย
เออ
อ๋อเนี่ยมันติดเสาพอดีเหรอ นะ เออนะ อ๋อไม่ใช่มันไม่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วรถก็จอดข้างในอ่ะ
นั่งโลผิดด้วย
จอดไว้อยู่
เหรอ
บอกต้องอยู่ซ้ายหลังนะ
อ๋อ
อ๋อที่แรกไม่ใช่แม่กลัวสองศพแล้วแม่ก็เลยเปลี่ยนที่
ไม่จอดข้างใน
เออแม่ก็กลัวแม่ก็
ออกไม่ได้
อ๋อเหรอเออใช่
เมื่อวานพวกเพื่อนมาก็ไม่ได้ถ่ายเลย ได้
เอาคนเล่น คนเล่นรถก็อยู่ตรงนี้รถ
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม
นี่เอาน้ำไหมลูก
เอาไปสองศพเลย
ได้ เออตามสบายตามสบาย
อาบน้ำก่อนนะเปลี่ยนชุดด้วย
เพื่อนกินกัน
ตายกันเยอะ
ยิ้ม ยิ้มมาเร็ว
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
หนาวอ่ะ หนาวไหมหนาวหรือร้อน
หนึ่ง สอง สาม
มือไม่ดี
เดียวได้เลย
ขนาด
ถ่ายใกล้ๆ
อ้าวฟุกไม่ได้เอานี่มาให้
อันนั้นเขามืออาชีพเรามาถ่ายในบ้าน ถ่ายนอกบ้านก็ได้ เพื่อนอย่างเงี้ยลองได้นะให้เขาถ่ายหมู่
ขออนุญาตแม่เตรียมตัว5 โมงนี่โมง
แม่เดียวเนี่ยนะ
5 โมงแม่เดียว เดี๋ยวก่อนจะให้ใครไปรับข้าว
จำได้
เดี๋ยวนี้อยู่
<laughs> ว่าไหม ร้านเนี่ย มีงานมีอะไร เราไม่ได้
อ๋อนี่วิดีโอถ่ายวิดีโอ
สองภาพนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม
มองบนกิ๊บมองกล้องหน่อยนู่นเมียมองนู่น
หนึ่ง สอง สาม ไม่ดี ติดเสาแปดมันติดเสาขออีกภาพ หนึ่ง สอง สาม
หน้าตั้งแนวนี้ใช่ไหม ไม่รู้ไง
จริงๆศพต้องอยู่ซ้ายมือพระเนี่ยแต่แม่แก้เคล็ด ไปหน้า
มาพี่มาถ่ายกับพ่อก่อนพี่เพลง
แกไม่รู้จะตั้งตรงไหน
ครอบครัว
แล้วในบ้านมันเก็บของไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยว
ในบ้านย้ายของไม่ได้
อ๋อนี่กูร้อนเพลงมา
พีทมา
พีทมา
พีทมาเร็ว
โอ้ยมันอะไรวะ
เนี่ย
พีทนั่งข้างหน้าเปล่า
ล้นอ่ะ
ได้ได้ได้ล้นเอ้ยพีทล้น
โดนพีท
ล้นนี่นั่งหน้าพ่อนั่งกับตาหมาดกับพีทก็ได้
นั่งสมาธิลงไปเลย
ได้ได้
ได้ดี
เออไม่เอาขาเข้ามามองกล้องนู่นมองนู่น
เปิ้ลถอยหลังแล้วพีทถอยไปหน่อยเพราะว่าขาพีทหาย
อ๋อขา
สองภาพนะ
กล้องนะ
ตากิฟมองกล้อง
หนึ่ง
เดี๋ยวก็ทยอยเข้ามาก็ได้ทำไมเปิดพัดลมอย่าร้อน จอดทางนี้ก็ได้จอดทางรูปเลยมันร้อน เดี๋ยวก็ทยอยเข้ามาก็ได้
หนึ่ง
สอง
มองกล้องนะน้องเนี่ยมองกล้องนู่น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 เดี๋ยวมีไฟแวบด้วยนะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะมีไฟแวบออกมา
หนึ่ง สอง สามสองภาพนะ อีกภาพหนึ่ง
ไอ้น็อตกูออกมายังวะ
หนึ่งสอง สาม
อยู่เฉยๆสกิป
ครอบครัวพี่กบป่ะ ครอบครัวพี่กบเน็ตไหว้
นะ
อ้าวลุกขึ้น
เฮ้ยไอ้น็อตอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
ไปไหนอ่ะเสือ
ไปข้างหลัง
ไปทางนู้น อันนี้เดี๋ยวแขกผู้ใหญ่เขา
ไปนู่นเลย
เดี๋ยวก็จะนั่งฟังเทศน์กัน
อาจารย์นำไปเลย
เจ้านั้นนั่งไหน ดูแลตัวเองอะไม่ได้ขยับเลยครับทางนี้ร้อน
ใช่ทั้งให้อยู่มาทางนี้เลยพอกลับเข้ามา
ไม่พื้นที่มันใกล้
กลับเข้ามาครับกลับเข้ามา ก้อยเธอเข้ามาเบียดเลยเบียดหน่อย
กล้องถอยไม่ได้เพราะเดี๋ยวเห็นเสา
ถอยหลังได้เวลาถอยหลังได้ถอยหลังได้ก็ถอยได้นะ
มันเลือก
จะได้ไม่ต้องเบียด
พูดนนท์ไม่อยู่นนท์ไม่ได้มา
ยังไม่มา
เดี๋ยว
ถอยหลังไม่ดีกว่าพี่กบ
เดี๋ยวต้องถึงรอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ปวดตัวกลมอย่างเงี้ยเลย
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยเข้า นู่นเดี๋ยวถ่ายแยกกบมาไว้
แปลกเหรอ
ถ่ายแยก
สองภาพนะ
หนูนั่งสูงหรือว่านั่งพับเพียบ
คู่บาไม่เน้นอ่ะ
ไม่เป็นไรก็นั่งแบบนี้ก็ถูกแล้ว
ยังได้แล้ว สองภาพนะ
หนึ่ง
สอง สาม
ก็ไม่กบเขานั่งพับเพียบ
ภาพหนึ่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนเกงก่อน
หนึ่งสอง
ใส่มาเพื่อถ่ายรูปเดี๋ยวต้องซักไงใส่พรุ่งนี้
เนาะไอ้น้องไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสัก
รับไปเอาไปทำงาน
แล้วก็ครอบครัวแม่ก็ได้ทุกคน แล้วก็
พี่กบไง
ยังอยู่เนี่ย ยิ้มก็ได้ไม่กบกล้อง
เอ้าจะไม่เอาตังค์ให้น้องเพลงเลย เพลงมานี่ดิ หาพี่ฟุกดิ เอาเงินสดหรือเอาโอน
เอาโอน
เอาบัญชี
พร้อมเพย์
เดี๋ยว
ขยับอีกนิดเดียวครับ
เดี๋ยวพี่มาเห็นเลยพี่มาเห็น
สองภาพนะ
หนึ่ง
สอง
1,000
ภาพ
พอปะ
เอ้ยอันนี้มัน
แต่ถ้าเกินพันนะ
ให้1,000เหรอ
หงายท้องเลยนะ
ให้1,000เหรอ
เออ
กดส่งนี้เขายังติดตัว
แล้วไม่ใส่เลขบัญชีอ่ะ
แล้วไม่ใส่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
อันนี้ก็บันทึกอยู่นะ
กดเข้าไปแล้วไหม
มารวมเลยก็ได้
เดี๋ยวพวกจะมาถ่ายกัน
เดี๋ยวถ่ายกันหลัง
พี่ไปพอพี่เข่าหน่อย
โอ้ยแล้วถ้ารวมมันจะพอเหรอ
เดี๋ยวจะ แล้วรวมเลยป่ะล่ะ
รวมเลยรวมเลย
รวมเลย
พอไหมอ่ะกล้องอ่ะ
น่าจะนั่งมันแล้วแต่ดู นั่งแล้วยืนให้แมวแม่
กินแล้วดิ
ที่ไหน จะป้า เขามีศพหนึ่งใครไม่รู้เขาแต่เขามีตำรวจสองคนแต่บอกเขาแบ่งมานี่คนก็
เปิ้ลกับพี่เซ็ง
อ๋อยามที่ถ่ายรวม
อุ้ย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  แหมก็ใส่ดอกไม้มันสองกำเลยกลัวไม่เปลือง กำเดียว
พีท
เอาดอกไม้ใส่ถัง
พีท
แล้วพวกนี้
อะไร ทางไหน
น้องพีท อันนี้ใส่
เดียวใช่ไหม
พีทมาถ่ายรูปพ่อก่อนรูปนึง
พีทไปนู่นกัน
ดูต่างหน้าเหรอ
เฮ้ยถ่ายรูปพ่อคนนึง
เอาลงอยู่ตรงกลาง
นี่จ้ะอะไรรูปชื่ออะไร อันที่ปืนเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ขอแปด
อุ้ยอุ้ย
หนึ่ง สอง สาม
รับที
เทมา
เดี๋ยวมานี่เร็ว ระวังกิฟต์เด็ดสิขากล้องลงนะ
ตอนนี้ถอยหลังเท่าไหร่ป่ะเดี๋ยวต่อหลาย นี่อยู่นี่นะ
พี่อยู่ตรงกลางดิพี่อยู่
อ๋อกลาง
พี่กบสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อร่อยสวัสดีครับ
ยายหลวยให้เก็บลูกให้โลเนี่ย ชิบหายแล้ว
พักเขย่าอยู่
สอง สาม
ย่าอยู่ไหนชี้สิคะบอกเลย
ไปแล้ว
พี่กบแล้วลูก
ไปแล้ว
ผมกดแล้วมาแล้วอ่ะ
แล้วลูกสาวอ่ะ แฟนมาป่ะ
แฟนไม่ได้มาเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ค่ะพี่เปิ้ล
เออพอดีถ่ายก็แสดงมาถ่ายไปพอดีป้าดีครับ
สวยนะ มานอนแบบ
อยากแต่ง
เดี๋ยวแม่ก็บอกให้ครอบครัวแจ็คมาถ่าย
อาจจะถ่ายเข้าเลยครับ
แจ็คเหรอแจ็คถ่ายรูปครอบครัว
ไม่รู้ถ่ายยังไงกันแล้วแต่ต้องให้สวยอ่ะ
โอ้ยากเลยงานยากเลย
กล้องไม่ดี
ไปเกาหลีก่อนพี่กบให้กลับมาถ่าย
กล้องไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวเราใส่คู่กันหน่อยนะกบ
ได้
10 ปีมาดูกัน
ดูระดับที่ได้ไหม
นิดเดียวพอ
ไม่เป๊ะเลยระดับ
พี่กบฟังพี่
รวบกระโปรงเข้าหน่อย โอเค สองภาพครับ
ไปบังไหลเพิ่มทั้งหมด
ตกลงเอียงไม่เอียง เอา จะได้ขยับหน่อย
จิกด้วยจิกด้วยสายตาจิก
หนึ่ง หนึ่ง สอง สามภาพครับ หนึ่ง สอง สาม
เดียว
ลองไปถามพี่น็อตดีว่าอยู่ป่ะ
พี่สาวได้ไง
กินเลยไปเอา หยิบใส่จานเลยลูกกินใส่จานกินได้ไปเลย
เปิดเพลงไม่ถึงเนี่ยอ๋อใช่ไหม
กลับไปถึงอาบน้ำนอนเลย
ติดไม่แล้วสอง
คุณอาจารย์ดรเจ้าวาดวัดศรีชมพูและเลขานุการเจ้าคณะเขตหนองจอกนะครับแล้วก็ กราบขอสวัสดีนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็สำหรับคืนนี้นะครับก่อนที่จะมีการสวดพระธรรมในคืนสุดท้ายนี้นะครับทางคณะ พระเจ้าภาพท่านก็ จะให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัปนะครับเพื่อเป็นอานิสงส์ในงานฌาปนกิจศพของนางสาววิไลลักษณ์ Todsumran ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับโดยทางคณะพระเจ้าภาพท่านก็ได้กราบอาราธนานิมนต์นะครับท่านพระครูบวรกิจคุณาธารดรเจ้าอาวาสวัดศรีชมพูและเลขานุการเจ้าคณะเขตหนองจอกนะครับมาแสดงธรรมในวันนี้เพื่อเป็นอานิสงส์นะครับและสำหรับวันนี้นะครับทางคณะพระเจ้าภาพท่านก็ได้รับเกียรติจากครอบครัวอ่อนหวานและครอบครัว Todsumran นะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรมนะครับและก่อนที่จะทำการสวดพระอภิธรรมในคืนนี้ก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา หนึ่งกันเพื่อเป็นอานิสงส์นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณสำเริงอ่อนหวานนะครับเรียนเชิญท่านมาจุดธูปจุดเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าพระพุทธรูปกราบขอเรียนเชิญนะครับ และท่านที่สองกราบขอเรียนเชิญนะครับ คุณแม่ฉลวยทศสำราญนะครับเรียนเชิญท่านมาจุดธูปจุดเทียนที่หน้าพระธรรมนะครับกราบขอเรียนเชิญนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับกราบขอเรียนเชิญนะครับนางสาวธัญนุชอ่อนหวานนะครับเรียนเชิญท่านมาจุดธูปจุดเทียนที่หน้าศพของนางสาววิไลลักษณ์ ทศสำราญนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เชิญอยู่ตรงนี้ คุณแม่ฉลวยอยู่ตรงนี้นะครับกราบขอเรียนเชิญทั้งสามท่านด้วยความเคารพเลยนะครับ และท่านใดจะร่วมทำการจุดกัณฑ์เทศน์เพื่อเป็นอานิสงส์นะครับในงานฌาปนกิจศพนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้กัณฑ์เทศน์วางไว้ตรงด้านหน้านี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ นะครับทั้งสามท่านในทีนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมจุดธูปจุดเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปจุดเทียนเพื่อแสดงความเคารพที่หน้าศพของนางสาววิไลลักษณ์ ทศสำราญกันในคืนนี้นะครับ นะครับก็ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมขึ้นพร้อมๆกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอนิมิตตคาถา ปรารภการบำเพ็ญกุศล ของนางสาววิไลลักษณ์ ทศสำรา ซึ่งเป็นบุตรสุดที่รักนะของคุณ แม่ชวย ซึ่งได้ร่วมรับดับขันไปแล้วหลังจากได้มีชีวิตอยู่ชมโลก เพียง 45 ปี 10 เดือน และ 15 วันถ้าจะนับ ให้เป็นวันให้ละเอียดก็ 16,740 วัน เพราะฉะนั้น หลังจากที่ นางสาววิไลลักษณ์ Todsumran ได้ ละสังขารแตกกายทำลายขันธ์ไป ในสำเริงอ่อนหวานบุตรของบุตรธิดา ได้นำร่างอันไร้วิญญาณมาตั้งบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมผ่านไปแล้ว2 คืนในคืนนี้เป็นคืนที่3เพราะฉะนั้นท่านที่เคารพนับถือ ต่างมาร่วมกันไว้อาลัยร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เพื่ออุทิศ ผลานิสงส์แห่งผลบุญไปให้แก่ผู้วายชน ก็อาศัยด้วยความรักความอาลัยหวังจะให้ผู้ตายเป็นสุขในสัมปรายภพ เพราะฉะนั้น การที่คณะท่านเจ้าภาพได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาในโอกาสนี้ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า เรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมเทศนานั้นเป็นเรื่องสำคัญ เรามีมาตั้งแต่ครั้งสมัยพระพุทธกาล ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมกันแรก ที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตรฉะนั้นคนโบราณจึงกล่าวสอนไว้ว่า สังขารมันจะสวยนะต้องหมั่นขัดสีคนดี คนจะดีต้องหมั่นฟังเทศน์ถ้าอยากจะเป็นคนวิเศษ ต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดีเป็นการสอนธรรม สอนธรรมนั้นจะสอนตรงไหนก็ได้นะ การสอนธรรมนั้นไม่ต้องเอ่ยชื่อคำบาลีก่อน ปะภาติยะมหานามะและอัตตชิ ได้ฟังธรรมกันแรกนั้น องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้วางหลักรากที่ไม่ถือกันเทศแล้วเทศก็จะมีไม่ใช่เป็นเรื่องของการเทศเป็นการแสดง สัมโมทนียกถาท่านเรียกว่าคาถาธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังเทศถ้าจะฟังเทศ มีอยู่ในศีล227 ข้อหรือการฟังธรรมเนี่ย พระสงฆ์ผู้แสดงธรรมก็เป็นอาบัติด้วย ถึงใจคน เพราะฉะนั้น ไม่เกี่ยวกับการในเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เรียกว่าเป็นการแสดงเรื่อง บางข้อธรรมนั้นออกไปนอก หลักของพระไตรปิฎกก็ดึงกลับมาแต่ปัจจุบันนี้ เราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ถวายสมณศักดิ์ท่านไปเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับชีวิต มีความผูกพันอย่างใกล้ชิด ยากที่จะวางลงปลงตกเรียกกันว่าบ่วง เมื่อผู้ใดได้ประสบเข้าแล้วหรือพลัดพรากจากกันไปโดยกระทันหันนั้น ขาดการซักซ้อมเตรียมจิตเตรียมใจก็เป็นเหตุให้เราท่านทั้งหลาย ต้องหวั่นไหวเป็นเหมือน หวั่นไหวไปตามวิสัยของปุถุชนคนธรรมดาของคน คนไม่ดีย่อมไม่มีใครหลั่งน้ำตาให้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เรา มางานศพในวันนี้
ก็คือศพอันไร้ร่างอันไร้วิญญาณที่แบ่งเอาคนตายของคนเป็นกับสิ่งที่ปราศจากประโยชน์มาเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นแม้แต่ซากศพที่
ขนไม่เป็นไป อยู่ในบัดนี้ โดยได้ประกอบพิธีอยู่ด้านหน้าหีบศพด้วยความรักความเคารพ นับถือบูชา ขอ กุศลจริยาจงสำเร็จเป็นบุญญาณีดังสมประสงค์จงใจ สมความปรารถนาทุกประการการแสดงพระธรรมเทศนา
ในอนิมิตตคาถาก็สมสมัย ขอยุติลงคงไว้
วิทยาคุณสรวย Todsumran นะครับมาร่วมถวายการเทศน์ให้กับทางพระอาจารย์ขอเชิญตอนนี้เลยนะครับ
ได้เลยเหรอ?